เดิมค่ะ วันนี้มากับสาวรจนาคนงามสวัสดีค่ะอ้าวพี่น้องอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> พี่น้องมืดฟ้า
<laughs> พี่น้องเมิดปลาเด้อพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะมื้อนี้นะคะไม่เวลาบ่หลายนะคะต้องทำเวลาจักน้อยนะคะ โอเคแค่นี้ก็นะจ้าเดี๋ยวขอไปหาข้างในกันเลยค่ะ
จ้า <laughs> เศร้าเอิ้นพี่น้องเลยเด้อหมู่เจ้าขา <laughs> โอ้ยข้าเจ้า พี่น้อง <laughs> เห็ดทาน เห็ดทาน อนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้างามแห้งเอาไว้เพิ่นเบิ่งว่ามันเห็ดอีหยัง ก็กินได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องเพราะว่าก็บ่ฮู้คือกัน นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงจ้า นึงจ้า โอ้คนบ่เข้าป่าอีหลีเด้อค่ะ ได้ค่ะอันนี้ก็บ่เข้าป่าอีหลีเด้อค่ะ ได้ค่ะอันนี้กรอบแซ่บ นี่คนบ่เหยียบเพิ่นเพิ่งดังแตน เห็ดหาด มันแต่เห็ดเบื่อมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็ออกอยู่แต่ว่าก็เห็ดเบื่อก็หลายเนาะ ค่ะคือใบตอง ก็สิแนมยากแน่เพราะว่า ตาบ่ค่อยดีปานใดเนาะ พอได้อยู่ค่ะ แต่บ่ผลข่อยก็บ่เห็นดอกเอานี่ดอกนึงเห็นบ่ มันมีอยู่ใดดอกค่ะเห็ดแต่ว่าข่อย แนมบ่เห็นมื้อนี้บ่ได้เอาแว่นตามาอุ้ยฝุ่นดอกนึงข้างล่างยางพางมาโอ้ โอ้เหยียบเอากับปานนั่น โอ้ยเนาะ เกิดเป็นผู้เฒ่าทั้งเทื่อ งามๆเลยค่ะตั้งอยู่สองดอกคู่กันลังแหล่ที่ทุกคนอยากได้นะคะเห็ดนี่จะแซ่บแล้วก็จะเวลาออกจะออกเป็นหมู่นะคะก็ไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิหาเบิ่งหมู่เพิ่นก่อนแถวๆนี้แต่เพิ่นออกเพิ่นสิออก เยอะอะค่ะ หาต่อไปค่ะ มีเห็ดเบื่อ มองนั่นก็สิมีเห็ดกิน อันนี้อีแม่เพิ่นบอกไว้นะคะอันนี้คือเห็ดเบื่อนะคะกินบ่ได้ค่ะ แต่มาเบิ่งขางนี้นะคะเห็ดสีขาวนี่เป็นเห็ดข้าวแป้งนะคะกินได้นะคะบางคนเพิ่นบ่กินแต่ว่าอยู่บ้านบ่ค่อยกินนะคะ อันนี้หนึ่งดอกเบิ่งอันนี้อีกก่อนอันนี้ก็อีกหนึ่งดอกนะคะ โอเค ดอกนี่ แข็งๆกำลังงามๆเลยค่ะ หาต่อไปจ้า นี่เด้อค่ะมันก็มีอยู่เนาะแต่ว่าก็ เอาง่ายๆก็คือตาข่อยบ่ดีแค่นั้นละเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดลังแหล่อีกดอกหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหาต่อไปเลยค่ะ ใกล้สิได้เวลากลับแล้วนะคะ กับพวกแกงแล้วก็สิได้ออกจากป่าแล้วเนาะ มันขาวค่ะ มองเห็นง่าย อันนี้เป็นเห็ดเผิ้ง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งนะคะ คนบ่เข้ากะสิพอได้อยู่ ได้แกงได้อ่อมอยู่ค่ะ ไป หาออกไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสิได้กลับแล้ว อันพู้นดอกหนึ่ง เผิ้งดังแตน อนุญาตเด้อค่ะ นี่ถ้าคนมาหานี่จังสีสิบ่เหลือเด้อค่ะ เขาก็สิเอาไปหมด แต่นี่ขนาดว่าข่อยตาบ่ดีข่อยก็ยังซอกแซกมาเห็นเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวหาต่อไปค่ะ
หมู่เพิ่นหมานอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาแว่นตามา แนมบ่ค่อยเห็น เข้าป่านี่มืดตึ๊บเลย ได้ส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ <laughs> หมู่เขาได้แกง ข่อยได้ป่น